สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอารถครอบครัวรุ่นยอดฮิตยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะครับ มาให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับ ใครที่ ตามหาอยู่บอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA FORTUNER สามจุดศูนย์ ตัว V เกียร์ออโต้ โฟร์ ดับเบิลยู ดี คันนี้ต้องย้ำนะครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ Wheel นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ รถสภาพสวยนางฟ้านะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดด้านล่างนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วเราไปดูตัวรถกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าคันนี้เราก็แต่งให้แล้วบางส่วนนะครับ อย่างเช่นเริ่มกันเลย ล้อครับผมนะ เป็นล้อแม็ก ขอบ ยี่สิบ เลยนะครับพี่ๆสเปคยางนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นี่ครับ เป็นยางสไตล์ all terrain นะครับ หรือว่านี่ slash เอ ที ก็คือ all terrain นั่นเองนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่เป็นยางใหม่นะ นี่ครับ ปียาง สองพันยี่สิบสอง ส่วนยางครับติ๊กเกอร์ยางยังอยู่เลย เป็นของ ดีเซนตินะครับ เป็นยางดีเซนติยางใหม่สี่เส้นนะครับ ยางปี ยี่สิบสอง แต่เป็นยางใหม่นะครับพี่ๆนะ เพราะว่านี่มันเพิ่งปี ยี่สิบสาม เพิ่งเดือนสองเองนะ มันอาจจะมียางใหม่ปี ยี่สิบสอง อยู่ ก็เลยจัดให้เลยครับ ใส่ให้เลย สี่เส้น พร้อมล้อแม็กสวยๆ หล่อๆ ขอบ ยี่สิบ นะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันต่อหัวใจหลักสำคัญนะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับ เครื่อง สามพัน Common Rail คันนี้นะครับนะ แผ่นเพจดูครับ รีเวทเดิมโรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรง นี่ครับพี่ๆ น็อตฝากระโปรง เดิมโรงงานแล้วดูภายในครับ โคตรเอี่ยมโคตรสวยโคตรใหม่แบตเตอรี่จัดการเปลี่ยนใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คานหน้านะครับคานหน้าจะมีเลขคานหน้านะ ถ้าเป็นโฉมนี้นี่ครับ สองสองหนึ่งสองสี่ เลขคันหน้ามีมาให้นะครับนะ อย่าลืมนะ ถ้าเป็นรีไอรีโวไอวีโก้หรือ ฟอร์จูเนอร์ โฉมประมาณเนี้ยจะมีเลขคันหน้าให้นะครับพี่ๆนะ ส่วนตาปั๊มของฝากระโปรงก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ปั๊มโตโยต้านะครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยไขใดๆทั้งสิ้นกล่อง เอ บี เอส มีมาให้ใช้งานได้ตามปกติ test ให้แล้วเรียบร้อยนะครับโฉมนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับพี่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนี่ครับกระจังหน้าโครเมียม มาพร้อมชุดแต่งเดี๋ยวชุดแต่งอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันด้านข้างนะครับแล้วก็มีตัวเขาเรียกอะไรล้างไฟหน้านะ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับนะเป็นติ่งอยู่ด้านซ้ายด้านขวาเลยเป็นตัวชำระล้างไฟหน้าไฟหน้าก็เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เลนส์หลอดฮาโลเจนธรรมดาก็ ผสมกันมานะครับนะยังไม่เป็น Full แอล อี ดี นะครับสำหรับยุคปี สองพันสิบสาม นะแค่นี้ถือว่าสุดๆแล้วนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ ชุดแต่งรอบคันชุดแต่งเป็นของอะไรนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับชุดแต่ง ชุดแต่งเป็นของเซอร์คอนนะครับ นี่ครับบันไดข้างเซอร์คอน กันชนหน้าเซอร์คอน กันชนหลังเซอร์คอน เดี๋ยวด้านหลังก็สวย ก็หล่อไม่แพ้กันเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ส่วนออปชั่นภายใน อันนี้เดี๋ยวฟิล์มเดี๋ยวพี่ๆลองมาเลือกดูเองนะครับ ฟิล์มนะ ตอนนี้เป็นฟิล์มแบบ ธรรมดาหรือยังไม่มีฟิล์มไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยมาเลือกกันฟิล์มแถมให้นะครับสี่ สี่มุมสี่บานเลย ด้านข้างด้านหลัง เดี๋ยวติดให้ใหม่หมดนะครับ ส่วนเลขไมล์ ผมสตาร์ทให้ให้ดูเลยดีกว่าดีกว่า เลขไมล์ก่อนนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยกิโล เดี๋ยวผมสตาร์ทเลยแล้วกัน เนี่ยครับ นี่คือ ฟอร์จูนเนอร์ ปี สองพันสิบสาม ดูครับสตาร์ททีเดียวติด แอร์เย็นเพลงเพราะแอร์เป็นแอร์ออโต้ลมโคตรแรงเลย นี่ผมเปิดไว้สุดนะ แล้วก็ navigator มีมาให้กล้องถอยก็มีมาให้นะครับ บอกเลยออปชั่นโคตรคุ้มนะสำหรับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ครับ แล้วก็ขับสองขับสี่ปรับด้วยปรับด้วยแบบ manual นะ อ่า ถ้าเป็นรถยุคสมัยนี้ก็เป็นมือหมุนละ แต่เนี่ยมันยังเป็นแบบเกียร์เหมือนเกียร์ manual นะครับ ไว้ปรับขับสองขับสี่ four high four low ประมาณนั้นนะครับพี่ๆนะ เนี่ยดูสภาพภายในนะครับพี่ๆ บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยนะ มาวันแรกผมก็ว้าวเลย บอกเลยว่าคันนี้สุดๆจริงๆ ที่เป็นรถที่เข้ามานะ เป็นรถปี สิบสาม นะครับ ผมไม่น่าเชื่อนะ ว่าสภาพจะสวยขนาดนี้เจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากๆนะครับ เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับพี่ๆ แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ เลขไมล์เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าเฮ้ยหนึ่งแสนแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล อย่าลืมพี่ นี่มันปีอะไร รถมันปีอะไรนะ เฉลี่ยแล้ววิ่งอยู่ประมาณปีละหมื่นโลเท่านั้นเองครับพี่ๆนะ กุญแจก็เป็นรีโมทมาแล้วเรียบร้อยขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับพี่ๆ นี่โคตรสวยนะครับ เบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่ครับ กระจกด้านข้างทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ด้านในสีเบจตัดด้วยสีเทาดำเข้ม เบาะด้านหลังนี่ครับ รถครอบครัวนะครับ นี่ก็ต้องใส่ใจด้านหลังนิดนึง เบาะด้านหลังนี่นะครับ สภาพสวยใหม่ๆ ตึงๆครับหนัง โอ้โห นั่งสบายมีที่พักคงพักแขนให้ เนี่ยนะครับนะ แต่วางแก้วไม่มีนะ เสียดายไปนิดนึงนะ ที่วางแก้วไม่มีนะครับพี่ๆ ส่วนแอร์ด้านหลังนี่ครับ มีมาให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเย็นสบายชุ่มฉ่ำ ทุกห้องโดยสารแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อ ด้านท้ายก็สวยใช้ย่อยเลยนะครับพี่ๆนะ ส่วนโคมไฟท้ายตัวนี้มันยังไม่เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ Midnight Shine มันก็เลยเป็นโคม สีโครเมียมแบบนี้อยู่ ถ้าเป็นตัว Midnight Shine มันจะเป็นโคมรมดำนะครับนะ ส่วนตัวนี้ยังเป็นสีโครเมียมแบบนี้อยู่ ส่วนชุดแต่งนี่เซอร์คอนเป็นท่อหลอกนะครับ ท่อหลอกนะสี่สี่อัน แต่ท่อแท้มันอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ท่อแท้นะพี่นะ เป็นท่อแท้นี่นะครับ ท่อตัวนี้เป็นแท้นะครับนะ ส่วนนี้เป็นของหลอกของเซอร์คอนนะครับ มีโลโก้เซอร์คอนให้หลอกสามอัน แท้หนึ่งอันนี่ครับ ป้ายทะเบียนสงขลาไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวทางร้านเราจัดการโอนย้ายให้เป็นกรุงเทพนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทางร้านจัดการให้หมดนะครับ นี่ครับเป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี เป็น Full Time ด้วยนะครับนะ อ่าถ้าใครชอบขับสี่ Full Time นี่จัดไปเลย วี เอ็น Turbo คันนี้คุ้มแน่นอน ภายในนะครับกว้างสบายนะครับ เบาะเป็นเบาะแบบแขวนแบบนี้นะครับ มีพรมเขาเรียกพรมอะไรพรมเส้นหมี่ บางคนเรียกพรมมาม่านะ ก็ปูให้แล้วรอบคันนะครับ ทั้งคันเลยนี่ครับ ด้านหลังก็ยังมีนะครับ มีนี่ พรมเดิมนะครับ ส่วนด้านข้างนี้จะเก็บพวกอะไหล่แม่แรงนะครับ อยู่ด้านในนะครับ มีครบนะครับ อุปกรณ์จำเป็นมีครบ ฝากระโปรงหลังนะครับ ดูครับน็อตทุกอย่างเดิมโรงงาน ไม่มีการแกะการถอดการไขใด ๆ ทั้งสิ้น รับประกันได้เลยครับ คันนี้สวยมากๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ดูเต็มๆคันด้านหลัง โคตรสวยนะพี่ๆนะ ลงตัวกับล้อแม็กลายนี้ด้วย แล้วก็ขอบ ยี่สิบ แบบนี้ สายลุยจัดไปครับนะ ยังไงถ้าใครสนใจก็ฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ราคานะครับพี่ๆนะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันสำหรับ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะครับ ถ้าสนใจแอดไลน์นะพี่ๆนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปประมาณแบบนี้เรียวๆ อยากให้ผมรีวิวรถอะไรที่มีอยู่ในร้าน หรืออยากให้ผมรีวิวรถ อะไรแบบไหนยังไงขอมาได้นะครับพี่ๆนะ คอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เป็นคันนี้ คลิปหน้าเป็นคันไหน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ